สบายดีป่าลุงสวัสดียามเช้าๆวันนี้อีพอ วัน ที่ จูบน้ำ แล้วก็ โอ้ยตกตก คนงานกำลังลกกล้าอยู่
บ่สิใส่กับพ่อแดดเลยเด้อ นี่หยัง
<laughs> อันน้ำคือดีๆก็เฮาก็เอาอันนั้น เฮาก็เอาจัก ถ่ายเด้อถ่ายเด้อเบิ่งเบิ่งหน้าก็พี่เด้อถ่าย ในทุกในชุด มันโลกากาแฟมีแต่หยาว่าสิ จะขึ้นขาแล้วจัง กินแล้วแล้วต้องกิน ตื่นแต่เช้าไปหาคนนี้คนนี้เลยดูครับพูดแล้วก็ ตามเพิ่นแล้วก็เพิ่นเพิ่นออกมาแล้ว
นี่เฮ็ดกับนี่ก็มาลูกกาให้พี่นาง เฮ็ดกิน เฮ็ดอิหยังไงต้มเป็ดต้มไก่ มุ้งเคียงบ่หรอ
เด้ยังหน่อย
ใส่มือ เอิ้นเขาเจ้าก็มากินข้าวแล้ว
อีพ่อเอิ้นแล้ว
แม่ไม่ใช่บาท
อีแม่มื้อนี้อีแม่เมื่อใส่บาตรแต่เช้าๆ
อืม ทางเพิ่นก็เปื้อนลงมาก็อุ้ย พลัดเตอพลัดเตือน ใส่มือนะบัด ใส่มือใส่มือ
อันนี้สิเฮ็ด ซั่ว
สิชั่วชั่วไก่
คืนนี้เราก็กินซั่วไก่
<laughs> กินอีก <laughs> สิชั่วไก่ เป็นยังไงเนาะ จะบุกิเดียดที่มือบ่ คือเอาถั่วใหญ่คือได้ถั่วหน่อยหรอ ยังไงนะลงไป เป็นจะแบบผ่าน ที่สิมาขึ้นมา
เอาผักเสริมอยู่ สิไปปาดมาให้
มีบ่
มี
เออเอาแล้วเนาะ
เดี๋ยว
สำบายดีกินข้าวเช้าพี่น้องลงสู่เวียกสู่งาน ทีมงานสี่คนห้าคนบ่เด้อพี่น้องหกเจ็ดทั้งผู้เจ้าแล้ว
เจ็ดจะใส่จะใส่จะใส่ โอ้ยเจ็ด
แขนนะบ้าน
ลุกไปเอาหน้าไม้ป้าหน่อยลุกลุกไว้ไว้ โอ้โห
เป่งใส่จอกมาด้วยลูก อ่าทอดไข่ปลาหาบน้ำมัน
มามาพี่น้อง
บอเครื่องจอก
เอาน่ะลงแต่เช้าพอ ลงก้าเนาะผู้เดียว เฮ้ยจ้าเฮ้ยนี่เอ้ย ไว้
อิหยังอัน
ไว้ไว้โดน
เพื่อนเขาจะเขาก็บ่เคยเห็น
เนื้อบักเพ่งเหรอ เนื้อบักเพ่งเหรอ
ขอบใจเด้อ ถือยังอันกระแจรถนะเอานี้ไปนะพาน้ำบ่เสียดอก เออ
นอกมาก ขนมหาย
อืม
ขนมมืด
นั่นขนม เขาเคยมากินข้าวแล้วเขาลงต่อไปน้องคนงานกันนะ เขาไปลงทำเด้อ ว่านเขาลองดู น้ำจืดหน่อยประมาณสามหมัด เรื่อง เจอหน่อยน้องก้า น้องเป็นคนดำ อืมเบิร์ดนี่ทำไมเฮ้ย คนสบายประมาณ สิบปลาย อย่างน้อยมันคน
มาทำให้ทำหน้าเนาะ ว่า แห้งแห้งแรกๆคนมาเขาอยู่แล้ว อยากมาใช่ คนมาเขากับข้าว
VideoGuru เฮาเกลือมันละได้เต้มันลงรถเฮาเกลือมันบักหลายมันมันมาอยากกินโจ
โอ้
มาเข่าเลย
อืมคือมาคือมา
ไปซื้อเอามาหุ้งไม่ใช่ว่า
คือตั้งอยู่ไกลเหรอ
คนป่าเนี่ยมาลูกสามโต
น่าจะทำตอนหน้าให้ลงไปเขิน
นั่น
อ่าเขาบอกกิน
อิ่มคักแล้ว
กี้ อื่นค่ะกระบ้อง สูตรนะ กี้ละไกลแล้วกี้
มันออกมาอย่างไรไก่
กระพังบอก
ครั้ง จับแล้ว มันออกมามันขึ้นมา เสียงจักจูบน้ำเนี่ย
ก็มันเบิดน้ำมัน
ออกลูก
กรึ้ง
มันก็ออกแล้ว คันเร่งมันอันนี้ มันมันยานแห้งมันทึดทึดทึดนั่น หึ
ว่าเดือน เอาเงินมาลกกาดำหน้า เอาเงินเด้อ เหนื่อยได้ง่วง เอาเงินไปเสือดำหน้ากับน้ำ
บอก
บอกเขาบอกทำนี่แหละ
บอก
บอกยาว
บอกบอก เราลงถ่ายไปจังนาที
สาม
ถ่ายถ่ายเห็ดไปจังนาที
หนึ่ง สองสาม
กินแล้วแล้วไปกวดเฮือละทูให้แม่ มันง่ายก็ไปกวดออกมา ตัวที่บอกของเจ้ามันลืม กล่องเขาไปอยู่ใกล้เธอ
อืมจับ หลาวแห้ง
เห็นอยู่บ่ล่ะ
เบิ้งเบิ้งให้ลุงดู
กี้เอ้ยเบิ่งกล้องให้ลุงดูลูก มันเห็นคนอยู่บ่อันยับมาให้มันเห็นบ่ทุกคนดูฮะ
บ่เป็นบ่เห็นบ่
เห็น
เธอไปอยู่น้ำยามาหยัง หึ โอเค ไปอยู่น้ำไม่ใหญ่ โอ้ยเสียมึงเลย พอมาหาอยู่
ไฟไฟเห็ดนี่เหรออ่านะเห็ดน่ะ
บอกได้ห้องข่อยเทแต่ห้องอาหน่อยหนึ่ง
เรียมมัน
ห้องข่อยมันขึ้นเนี่ยได้ตัวอุ่นหน่อยหนึ่ง
ที่มองอาจจะจะเป็น
ขึ้นแบบจาง
มาโมกเห็ดเนาะ เขาได้คลิปแจ้งคือไว้เลยบ่
เอิญคนนะเฮ้ยเห็นบ่ เราเอิญเจ้านะเฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ยเสียงจักโตนะเฮ้ย มันเป็นยังไง
เสี่ยวมากพี่น้อง
ไป
ไปขาวกล่องของบ่ล่ะ
ไปเสี่ยว
เขาคันจะพุ่นเนาะ เกี่ยวมันกล้าไหน ขึ้นขึ้นให้เตงไม่เคยหกบาท
บ่
ทางก็จะตายอยู่
ไป
ลงมาน้ำมันลิตรหนึ่งบริพ่อได้เคยคัดถึงขะลง
หาหาบาทราคามันก็ให้เขาต่างหาก
จมอยู่ ตรงกล้า
คามันก็ให้ลิตรนึง
กล้ามิตรหยาหาเจ้าลงมาลกกล้ามิตรหยาหาเจ้าลงมาลก หักลกอยู่บ่ทอย
นั่นพอมันออกทางนั่นไก่น่ะ
ของข้าว
ข้าวหัว
ต้มไก่บ่โฉย หอยตำหุ่ง
ขอยีราบหมู ทำหมู
อย่าลาบแบบเก่าแล้วมันบ่แซ่บ
ลาบแบบเก่าแล้วยังบุเปลือง
มาแล้วสองโลโลเดียวเนาะ
หาไม่ท้องโลกไม่ไหวขอชิพัดนะ มันบ่หามหัวซ้ายก่อนที่มันส่งลงมาส่งแล้วขอไปเรื่องสบาย
ไป
เดี๋ยวออน
หมูอ่ะ หมูเบ้บ่มีดิ
เบิ่งแล้ว
มัดได้บ่
มันบ่ได้ปล่อยเบ็ดมันบ่ต้องมา ขออภัยเด้อท่านผู้ชมเอามือบ่ได้ มันสิตีสิหายมันแพงอยู่ได้สนะ
เอาเอาเงิน
มึงบ่ได้เบิ่งเบิ่งนะมันถามฉันบ่
มาไม่ทำไปลกอะ
อันอย่าเพิ่งเอาแส่นะเบิดเด้อ
คิดเลยนุ่มได้เยอะ ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี
กดปิดนะลูก กดปิดตัวแดงๆน่ะ โอ้โหเยอะจัง